สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่เพชรเอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องครับ
พายกระเป๋าเฮ็ดหยังบัดนี่สิไปใส่อยู่
ไปส่งทำแม่ครับ
ส่งแม่เนาะ
ครับเพิ่นก็คิดฮอดทางพุ่นคือกัน
อืม
แต่ว่าคิดฮอดยามใดก็มาใหม่ได้คือเก่า
แม่น
บ่ไกลปานใดดอกสี่สิบโลพี่น้อง
แม่นค่ะ
เออ
เออ
เลยสิไปส่งแม่ก่อนเราสิไปขึ้นบขสแม่นบ่
เออขึ้นคนคนลูกจะลงจากรถปุ่น
ไปส่งบขสแล้ว เออบขส
รองเท้ามันใส่เลยรองเท้าน่ะ อืม
พอนั่นขึ้นรถหลายเพิ่นเลยลง
อืมสิไปส่งยายแล้วพี่น้องสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงสิบเอ็ดโมงส่งเราช่วงบ่ายพอละ อืม กินข้าวกินน้ำแล้วพาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวมาอยู่ร้านแล้วจะไปส่งเหล้าบัดนี้พี่น้องค่ะ มันเนี่ยอ๋อ มีแดดแหม่เพื่อไม่พี่น้องมีแดดอันยานี่กา
เออมีมีแดดเนาะ
ญานี่กาบ่สิให้อันไอ้ช่องมาตัดให้เพราะแม่กองเพราะว่าบ่ต้องให้มาตัดดอกเดียวเอาไว้นี่หกกระสร้างมันวางสั่นพี่น้องคือเว้าแนวนั้นว่ะแม่สิมาเอาเองเพิ่นจะไว้ให้งัวให้มันยาวอีกจักหน้อยแล้วว่ะมันยังสั่นอยู่ เออมันว่ามันได้หาคนมาตัดให้มันแปลนสะอาดสะอ้านเนาะพี่น้องเนาะ มันจังหนาอยู่หนาเศร้าเฮือนซานเฮา เพิ่นแม่มอนเราคนคองเราคน อืม คนน่ะให้เบิดเด้อของแข็งน่ะอย่าลืมเด้อ อืม อย่าลืมข้าวของ นะคะ คุณแม่หมอน เออเออออกไปแล้วค่ะพุนละคะกลับพอดีสิบผัก อ่าอย่าได้ลืมอีก เต็มเลยบาทเพิ่นมาได้สมบัติ นี่ของน้องอ้นน้อย ฝากมาให้เพิ่นพี่น้องมีผ้าอ้อมเก่านำเอาให้มีจักพื้นสองสามพื้นนี่แหละผ้าอ้อมเป็นโหลจักไปใส่บัดของมานาก็ได้ อืม เสื้อผ้าหน้าแพรบ่มีหยัง อันนี้ข้าวเปียกของแม่มอนเพิ่นซื้อมาแตะลาวสิฝากไปให้น้าสาวอยู่สุพรรณ ฝากให้สาวคันอยู่สุพรรณ นะของต้อนของฝากพี่น้องก็ได้ซื้อเนี่ยให้เพิ่น ได้หมูยอหมูแยแม่พาเพิ่นย่างตลาดอินโดจีนมาแล้ว คนพี่น้อง สวัสดีจ้าเห็นหน้าเห็นตา
เอาอัน
เอ้ามื้อนี้แดดไหม
เป็นจังไดแม่สิเมียเรา คิดฮอดอำไรอาวรณ์บ่
โอ้ย คนบ่ได้ตายจากกันคือสิไปขึ้นฮอดหยังปานนั้นก็ขึ้นฮอดก็ธรรมดานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ แม่ว่าแล้วก็เป็นเทิงหมู่เป็นเทิงแม่
เออเดี๋ยวเราก็มาใหม่แต่ว่าอีนางคิงนี่บ่ได้ให้เมื่อเด้อพี่น้องให้อยู่นี่ก่อน
เออ เออ
ยังบ่ได้ให้เมื่อ พาพ่ออันพาเพิ่นไปหาพ่อเพิ่นมื้อใดแดดๆพุ่นแหละจัง
เออ ติด
จังสิพาไปพี่น้องค่ะอืม แดดๆพุ่นละ เพราะว่าเออมื้อนี้แดดเพิ่นจะสิซักผ้าให้มันแห้งอะมันแล้วมันทั่วซะ บ่มีฮอดเสื้อผ้าอืมมาน่าใส่ กินน้ำกัน คุณหญิงแม่จะกลับแล้วเหรอคะ
สบายดีพี่น้องสิกลับไปเด้
เดินทางปลอดภัยเด้อ
อกลับไปกะดีกะมาอีกกันแหละไปไปมามาเดี๋ยวก็มาอีกให้
มาไหนกับมา
กะว่ามันแดดฝนบ่ตกกับแม่วันก็สิมาอีกมาลินแหน่น้องคิงนั่งคิงกันยังบ่ได้เมื่ออยู่ลินน้ำนางสาวก่อน
อืม
ท่านให้เมื่อง่ายดอก
เมื่อพุ่นเมื่อพี่
อืม
เมื่อทางนี้จากเมื่ออยู่พุ่น
ก็
ไปไปมามาเอา
ให้นางสาวเพิ่นพาไปหาพ่อเพิ่นอีกไปหาพ่อ
อีนางคิง อืม
ยามพ่อเพิ่น
อยากไปหาพ่อเพิ่นเพิ่นว่า
อืมอืมโดนแล้วบ่ได้
เมื่อ
หาพ่อ
เมื่อได้แดดพอละ
มันได้แดดก็พาไป
อืมพาไปก็ถ้าเกิดจะอยากมาก็ไปนำกันก็ได้บ่ได้ยาก อืม
เออนังสือสิเจ้าพนันไปขอมาก่อนก็ไปพร้อมกัน
เออถ้าฝนตกอย่างนี้ก็บ่ไปแหละเสี่ยงซ้ำไปก็จักสิเห็นบ่เห็นพี่น้อง
มันตก มันแดดคันว่าก้าวมันแดดคนบ่ตกเมสิว่าไหม
อ่า บ่เห็นอยู่เฮือนเราก็สิไปอยู่ตลาดสิไปถามเบิ่งว่าเราอยู่ไสไปหาเบอร์โทรเราบัด
ถามตลาดหู้อยู่ดอกเอื้อยเราอยู่หัน
เนาะเอื้อยเราอยู่หันได้เบอร์โทรเราอยู่หัน
อืมเอื้อย เอื้อยเราขายเครื่องอยู่หัน
อ่าญาติเราไปรับจ้างรับบายรับเหมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน
หู้อยู่ อืม
ไอ้ขาวเราเป็นคนรับจ้างเรื่อยไปแล้วก็
อืม
อืม
จะไม่ค่อยได้อยู่เฮียนเลยอันนี้ก็ให้ดีนะแม่เนาะ
เราเป็นเพื่อนเรารับจ้างให้เพื่อนให้ชาติ
ฟังเบิ่งถ้าเกิดมื้ออื่นมันแดดขอขัดสิพาไปมื้ออื่นเลยก็ได้
เออมันแดดก็พาไปซะ
อืมแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันแหละติดลงธุระหลายอย่างคลิปก็ก็บ่ได้ลงพี่น้องค่ะ อืม
ทางคุณก็ขึ้นทางพี่ก็ขึ้นพ่อแม่เนาะ
แม่น
อืมบ่เมื่อ
อ้าวมานั่งเว้าจบเจือ
อืม
อืม
<laughs> เมื่อไปกับบดนแม่มอนก็สิมาอีกขั้นเมื่อนี่ก็ห่วงทั้งนี้คิดฮอดทั้งนี้
เบิ่งในคลิป
อืมขั้นมาพี่ก็ห่วงทั้งนั้น
จะแนวห่วงแม่
อืมคำที่เป็นแม่พี่น้องเอ้ย
แม่ แยกร่างซะ
เออ อืม
อยู่ในอีอ้นคนหนึ่ง
เออ
อยู่ในเฮาคนหนึ่ง
ถ้าแยกร่างได้แม่มอนยังแยกพาครึ่งมาพี่ครึ่งหนึ่ง <laughs> ครึ่งหนึ่ง
เนาะพี่น้องอะไรแยกร่าง อืมเรามาอยู่กับผู้รักผู้ใหญ่มีพ่อมีแม่อยู่นั่นพักก็อบอุ่นได้พี่น้องค่ะ
ก็ได้เมื่อกับใจสบายสบายแล้วคิดทั้งพี่นะก็ได้เมื่อกันอืมขันมาพึ่งใจคำมาปัดสบายคิดทั้งนั้นอีก
อืม บ่ได้ฮอนไม้มันไม่สำเนาะ
อืม อะไรซะ ยาไม่ได้สร้างเขา
มันฝนตกเมื่อวานมันมาแต่วานว่าฝนบัด
ไม่แล้วก็
ตกเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องค่ะ อืม
มารอบหน้าก่อนจังว่าหน่อไม้อยากได้เมื่อเห็ดหน่อไม้ส้ม
ให้ย่นมาให้มันมาหาเอา
หน่อไม้บงทางที่มันนอใหญ่
อยากได้ต้อง
นะ เห็ดหน่อไม้ส้มพี่น้องมันมันอยากได้เมื่อเห็ดหน่อไม้ส้ม
หน่อไม้บงนะบ่อึดเอาเป็นกระสอบก็ได้หน่อไม้บงนะลายแท้ๆหน่อไม้ส้มหน่อไม้ทงแม่เอ้ย
เห็ดหน่อไม้ส้มเห็ดหน่อไม้ทงไว้กินบัดนาแรงนะอืม
มาเขาก็อยากให้มาอยู่เลย
อืมอืมพังมือมันแดดถ้ามันแดดจักสี่หามือ
สิ้นเดือนเด้อ
จังสิมาใหม่
ก็ใกล้สิ้นเดือนนะพากันมาเด้อมาหาหน่อไม้
อืมอืมอืม
ข้อยก็ยังให้เจ้าเห็ดหน่อไม้ส้มให้ข่อยข่อยเห็ดบาดได้เน่าแม่หน่อไม้ข่อยหามาได้หลายน่ะข่อยเน่าเบิด
เจ้าใส่เกลือบ่พอ
จักแล้วข่อยก็แช่ไว้คืนหนึ่งก่อนแล้วระดับแรก
ใส่น้ำเกลือ
แช่น้ำละล่านี่นะ
บ่แล้ว
ต้องแช่น้ำเกลือบอกคืนหนึ่งนะ
เออใส่น้ำเกลือใส่เกลือเป็นกรอบ เอามาจักจักก็ใส่เกลือเป็นกรอบใส่น้ำเกลือ
ตี พอจักเขาก็แช่ไว้เลยแล้วคืนสองคืนไปแล้วเขาจังมาเสิร์ฟออก
บ่ได้ในนั้น
มาล้างออกข้างในได้ล้างออกอีบีบออกอีกเลยจังมาใส่เกลือบั่นข่อยนะ
จะบ่ โอ้ยบ่ได้ในนั้นเน่าเลยจะบ่ใส่เกลือสร้างว่าแท้
เออเน่าไปเลยจังวันเอาไม้ข่อยหามาเนาะไอ้เพชรเนาะ
โอ้ย เอามาใส่น้ำ
อืม
เออ
เกลือใส่น้ำเกลือแล้วก็คืนหนึ่งมื้อที่สองมาเราก็มาใส่น้ำหมวกใส่แล้วก็เกลือใส่แล้วก็จบแค่นั้นน้ำไม่สมอะไรเนี่ย
อืม
แซ่บกว่าเห็ดเนาะ นัวแซ่บหน่วยสมกว่าเห็ด
พากับอันออกไปพากันอันพาเพิ่นไปกินอันก๋วยเตี๋ยวพี่น้องพากันไปกินข้าวอยู่ร้านมื้อนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ไป
เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำบ่ได้จ่ายตลาด
แล้วก็ไปตลาดนั้นก็
หลานอินโดจีน
ตลาดอินโดจีน
อินโดจีน
ไปหาเสือหอมหอมบัวแดงบ่มี
หอมหัวแดงยังไม่แต่
บ่มีที่แม่
ตลาดพรเพชรเด้อมีแน่นอนชัวร์ ถ้าอยากได้อยู่ก็ไป
บ่ค่อยหาเลยบ่เห็น
ตลาดพรเพชร
ตลาดเออตลาดเพิ่นเพชรทำไปนี่
สิบ่เห็นอะไรกองอะไรล่ะอยู่
มัน มันมีแบบมันหัวเนี่ยเนี่ย
แม่อยากได้แบบว่าเป็นหัวที่เขามัดไว้เป็นหัวเนี่ยโอ
มัดเป็นจุกช่างเมื่อ้นไปบ้านพอ
ครับครับ
นั่งทิ้งค่ะ
อยู่บ้านของผมก็หลายดีสารคามน้ำมันเนาะเนาะ
เขามัดเป็นจุกเป็นจุกขายแค่ข้างค่ะ
มีตลอดแล้วอยู่นั้นแนวอันเพิ่นเฮ็ด
มีตลอดได้อยู่สารคาม
งานเกี่ยวกับแกะกระเทียมหัวหอม
เพราะว่าเป็นเรียนขายนั่นอยู่แล้ว
ไปได้เมื่อกู
อืม
มดหนาพ้นแล้วก็สิลงพักอยู่เฮือนให้ทับเบิ้ลกับสิเล็ก
เอาท่านมาเที่ยวรุ่นกับพระน้ำหาซะเนาะ
อืมเออพอดีแล้วมดหนาพ้นก็ทับเบิ้ลเฮ็ด
เออ
บ่เดี๋ยวเฮาเห็นเฮาก็สิซื้อไว้ให้
คุดน้ำ อืมอืม
เออ
ถ้าเฮาเห็น
เราอยากไปปลูกเนาะแม่เนาะ
ปลูกผักอย่าปลูกผัก
หัวหอมแดงนะ
สิปลูกผักอืม
ว่าว่าแล้วหมอนะมักปลูกผัก
หอม อืม
ลุงเพิ่นเรามาการเกษตร
มักปลูกหั่นปลูก
สั่งให้แม่ซื้อหอมหัวแดงมาให้ปลูก
หน้าแรกมันก็ปลูกผักเต็มสวนแล้วค่ะพี่น้องปลูกแล้วก็ฮด
เออ
ปลูกผัก
ก็ได้กินย้อนเพิ่นนั่นแหละคน
คนมาปลูก
ดูจะแท้ไดเห็นว่าซั่นก็เผาเฮือนนะ
ปลูกหันปลูกนี่นะเป็น
ข่อยหาปลูกหยังข่อยก็ได้กินคือกันได้ข่อยคือกันได้แม่ข่อยปลูกปลูกมักพริกกระดุกปีก
มือเราเย็น
ดุกบ่ได้ดกแล้วก็ปลูกมะเขือ
คอยในมือห้อนปลูกของบ่ได้พอบายกระดูกผี คอยไปเก็บกระดูกผีคนตายขอยมือจับโลดขอยบ่ได้เอา ก้านกล้วยขี้
อ๋อ
คอยมือเก็บเอาโลด
อ๋อ
อืมต่อมันนะขอยปลูกยังบ่เป็น
ครับ
ไผกระยาเขาบริยานเขาไปถิ่มผีไผเก็บกระดูกขอยจับโลด
อ๋อ
ได้บุญนะแม่จับเลยเลย
อืม
ได้บุญ
เป็นหยังบุญรักษาเพิ่นคุ้มครองเฮา
อืม คอยจับโลดได้ บ่ย่าน
อืม
เขาว่าเอ้าแม่มอนเจ้าคือบ่เอาอัน อันนั้นขีบบ่มันยากขีบขีบยังมือนี่เก็บโลด
อืม
เก็บใส่ผ้าขาวผ้าขาว
เก็บ ของพอเธอจะก็เก็บบ่
นะ บ่ ฝนตก จุดศพของเธอนะฝนตก
ใหม่อยู่บ่ล่ะ
ขอบ่ได้อยู่ ไปก็พอแห้งแล้วเขาก็คุ้มไผ่ใส่
อืม
บ่ได้อยู่
เราก็วิดเวรวิดกรรมแล้วเนาะ
อืม
อืม ถึงว่าเจ็ดสิบกว่าปีละ
ได้ฝนตก
แต่นะพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องทุกแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคู่ทุกคนที่ติเตือนเนาะพี่น้องนะ
อืม อืม ขอบมุกขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างหักแพงเมิด
อ่า
เอฟ ซี สาวมุน เอฟ ซี เบาเพชร เอฟ ซี นางอ้น
แมน
หักหมดทุกคนเด้อ เอฟ ซี อ้นนอกอ้นหน่อยก็หักหมดทุกคนอะไรมาว่านั่น
จ้า
ทุกแรงเสียทุกแรงใจทุกกำลังใจเนาะทุกคำคอมเมนต์อันใดก็บุญคุณยกสะเก่าเท่าเสือหัวให้อยู่ดีมีแห้งหมดทุกผู้ทุกคนเด้อไป
คำคูณกันทุกคู่ทุกคนเนาะ
อืม
ให้ร่ำร่ำรวยรวยขอบคุณที่
ไป อืมคำหนาคูณหลัง
ขอบคุณที่เป็นห่วงครอบครัว ข่อยแซลมอนกะเอฟ
อืมอืม
ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ทักมาทางเฟซเป็นห่วงก็หลายคู่หลายคนแต่ก็ขอโทษเด้อค่ะเด้อก็
อืม อืม ขอบใจ
ตอบแน่บ่ตอบแน่ ตอบเป็นบางคนบางคนก็อ่านซื่อๆก็บางเทื่อก็เข้าใจหมดเนาะคือข่อยก็บ่ฮู้จักผู้เพิ่นทักมาเขาก็บ่ได้ลึงบ่ได้แกนกับเพิ่นส่วนมากถ้ามนคุยมันก็จะคุยกับคุยกับประจำผู้มนคุยกับผู้ประจำ
คนเฮาเทิงสิบ่ฮู้กันก็สร้างขอแต่คำเว้า
แบบ บ่กล้าได้แม่
คำเว้าดีๆเนี่ยเฮาก็ปลื้มใจแล้วอืม
ดีใจอยู่
ดีใจแล้ว
ก็กดหัวใจให้อยู่แต่ว่าบ่ได้
อืมได้บุญแล้ว
บ่ได้พูดบ่ได้คุยนำอะนะพี่น้องก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องบ่ได้ยิ่งบ่ได้หยังดอกแต่ว่า เพียงแต่ว่าช่วงนี้เฮาก็ระมัดระวังเจ้าของ save เจ้าของคือแบบบ่อยากรวมตัวคุยไปเรื่อยเปื่อยบางคนก็เฮาบ่ฮู้จักเข้ามาแบบดีก็แม่นอยู่ แต่ว่า
อืม
บางคนน่ะติเข้ามาดี
อืม
แบบแฝงร้ายหั้นนะ
คนกับปากหวานปนเปรี้ยว
เออนั่นแหละเฮาก็ระวังไว้แม่นบ่ล่ะก็คือ เอฟ ซี บอกให้ save ตัวเองนั่นแหละพี่น้องค่ะ
อืม แล้วเราก็ลงโฆษณาแม่ด้วยนะ
อืม ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คือว่าหั่นแหละพี่น้องสิไปส่งแม่ อืม
อืมไปแหละเผื่อเส้นบัตรเส้นเบอร์เผื่อรถออกเผื่อหันนี่ก็พอดี
อืม
ครับ
อ่ะ
อืม เนาะ
อันนั้นแม่ก็เดินทางปลอดภัยเนาะไปขึ้นอยู่บขสนะแม่เนาะ
ไปขึ้นอยู่บขส
ครับ
ของหลายเด้จ้ะ
สบายอืม
แม่น
มีธงนะธงน่ะสบาย
มันจังว่า มันจังว่าได้ไปญาติขึ้นอยู่พุ่น
อืมน่าขึ้นมายากเขาเพราะว่าเขาของขึ้นแต่พี่รถสบาย
ขึ้นใส่ของใส่หยัง แม่นอยู่บนเราต้องจำอย่างเดียว
อืม อืมอยู่เขาลงจำบัตรอย่างเดียวเนี่ย
โอเคค่ะพี่น้อง บ๊ายบายเด้อ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจ้า
พี่น้อง บ๊ายบายค่ะ